สวัสดีครับ มาพบกับลิไซแดกอีกตามเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเอ่อก๋วยเตี๋ยวมะระโอ่งมังกรนะครับ ทางรอบเมืองนะครับ เอ่ออยู่ข้างๆกับเทศบาลหนองบัวลำภูนะครับ อร่อยมากนะฮะ ได้เยอะจริงๆ ดูสิครับไก่ ใหญ่มากๆเลยครับห้าสิบบาทนะครับถ้วยนี้ ทีแรกผมนึกว่าถ้วยละแปดสิบครับ อร่อยมากๆครับ เชิญแวะมาชมมาชิมกันได้เลยนะครับ อร่อยจริงๆครับ
เขาเป็นเขาเลยก็ต้องไป
อยู่ข้างกับเทศบาลแหละครับ สังเกตไม่ยาก ก็มีผักสดให้เลือกมากมายนะครับ ถั่วงอก โหระพา มะระ มะระสดนะฮะ แล้วก็พริกสดให้จิ้มกับกะปินะครับ
ไปที่เดียวที่เทศบาล แล้วเทศบาลก็ไปที่สร้าง ตำบลตรงกลาง ไปที่เดียว ก็อยู่แล้วหมูตัวไปเลยแก่ มาเป็นคนในความ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผมก็ฝากกด ครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ นิสัยแดกขอบคุณครับ